นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงม้าอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าม้าอยู่ตรงไหน ได้ยินเสียงแถวๆฝั่งนี้แหละเนี่ยได้ยินแล้ว นี่ทางนี้นี่ เสียงชัดมากนี่แหละในหมู่บ้านนี่แหละ กดคลิกขวาเลย หลังหมู่บ้านนี่แหละ หาดู ถ้าเราใกล้รอยเท้าจะมีเสียงนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่แหละคือเสียงม้า แต่เคยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง โอเค ปึ๊บ S W S W นี่ไปทางนี้โอเคเราก็ไปต่อ ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้าน D3 นะเดี๋ยวดูดิ ว่า ม้าจะไกลขนาดไหน ตอนนี้อาจจะมืดไปนิดนึงเพราะไม่กลางคืน เดี๋ยวยังไงจะไปเพิ่มแสงให้ นี่ได้ยินเสียงแล้ว ข้างหน้านี่แหละ SW ใช่ไหม ถ้าเสียงมันชัดขึ้นแสดงว่ารอยเท้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ เราก็ดูค่ะค่อยๆหาไป ต้องใจเย็นๆนิดนึงกดคลิกขวาตลอด มันจะอาจจะมึนๆหัวหน่อยเพราะคลิกขวานาน เนี่ยเสียงหายไปแล้วหาไม่เจอ ใช่ปะถ้าสมมติเสียง หายไปแล้วหาไม่เจอกลับไปตรงใกล้ๆที่เราได้ยินเสียงแถวๆนี้ แถวไหน แถวนี้นี่แถวนี้ค่อยๆย่องเดี๋ยวก็เจอ ถ้ายังไม่เจอคิดอะไรไม่ออก เนี่ยเสียงมาละ เห็นไหม แสดงว่ารอยเท้าอยู่ใกล้ๆก้มหาเลยนี่เจอแล้วส่วนมากรอยเท้าจะชอบแอบอยู่ในพุ่มหญ้านี่เห็นนะใต้ต้นไม้ ปึ๊บโอเคไป S ต่อนี่ S S ใช่ไหมโอเค ไปยาวๆไป นู้นน่ะเคยเดินไปหมู่บ้านไปเจอฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่ะที่เจอ นี่ไป S เรื่อยๆเนี่ย กลางคืนอาจจะรอนิดๆอยู่ข้างหน้าเสียงอยู่ข้างหน้าโอเค ไป S ใช่ไหมเมื่อกี้ แต่เสียง S เนี่ยเมื่อกี้เขาให้ไป S ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ปุ๊บแต่เสียงอ่ะมันจะออกไปทางซ้ายอ่ะเราก็ดูทางซ้ายก่อน โอเคนี่ พอใกล้จุดที่แบบ มีเสียงดังๆอย่างเงี้ยแสดงว่ารอยเท้าอยู่แถวๆนี้แหละ ก้มหาเลย ไม่อยากจะนี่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 เห็นบ้าง เดี๋ยวฟ้าโอเค ไปต่อ S E S E นี่ตรงนี้ไป โอเคไปเรื่อยๆเราก็วิ่งไป S E เรื่อยๆเมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงก็หยุดแล้วก็ดูรอบๆ เนี่ยเสียง เดินไปสักหน่อย รอบๆแถวนี้แหละ เราก็ยังมุ่งไป SE อยู่ เงียบกริบ เอาไปที่เก่า ถ้าสมมติว่าเรามา SE แล้วยังหาไม่เจอ เราดูเนี่ยถอยมาแล้วเสียงมันจะมา เสียงมาเสร็จปุ๊บเราก็มันอยู่แถวนี้แหละเสียง โอ้นี่นี่นี่เห็นไหม นี่แหละ โอเคไป E ต่อนี่ไป E วิ่งรอบหมู่บ้านแล้วก็จะเจอสัตว์ตัวหนึ่ง จอดรถไว้ที่ไหน จำแทบไม่ได้ E เนี่ยสรุปแล้วอยู่หลังโบสถ์ ตั้งแต่นู่นมาถึงนี่แหละ นี้ใส่ชุดกันซอมบี้นะมันก็เลยแบบไม่ต้องกลัวอะไร ถ้าไม่มีชุดนี่ โดนผีซอมบี้ตบกระจาย นี่ ตอนนี้แหละเราต้องแยกแล้วว่า เสียงซอมบี้ ขอยิงเล่นแป๊บนึงก่อนนะ โอ้โดนมาแต่ไกล โอเค โทษที นอกเรื่องป่ะต่อ เสียงอยู่แถวนี้แหละคราวนี้แหละยากแล้ว เพราะมันติดกำแพง เราต้องหารอบกำแพง ถ้าไม่กำแพงนู้นก็เป็นต้นไม้ใหญ่ นู่นยังอยู่นู่นอยู่เสียง ไปทาง E เราก็ไป E ต่อ นี่เห็นละพอเราใกล้ เราเดินมาใกล้เสียงเนี่ยพอเดินมาใกล้รอยเนี่ยเสียงมันจะชัดขึ้นเสียงว่ารอยเท้าอยู่แถวๆนี้แหละเราเจอรอยเท้าแล้ว ปึ๊บ ไป E ต่อไป E เราเข้าไป E ต่อ นี่ เสียงจะเปลี่ยนแล้วคราวนี้จะเป็นเสียงม้าแล้วจากที่เมื่อกี้เสียงร้องตอนนี้จะกลายเป็นเสียงม้าแสดงว่า ใกล้แล้ว คือม้าอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ก็เนี่ยคราวนี้ไป E เลยอยู่ข้างหน้านี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าอาจจะอยู่ไกลหรือใกล้ ต้องค่อยๆย่องไปไม่งั้นเดี๋ยวถ้าวิ่งไปเร็วเดี๋ยวม้าตกใจหนีไปอีก เนี่ยเสียงใกล้มาก แล้วมันชอบอยู่หลังพุ่มด้วย นี่อยู่ข้างหน้า เสียงอยู่แถวนี้แหละ นู่นเนี่ยเห็นปะนู่นนู่นไปนู่นเลยนะ ย่องเลย นอนครับ อย่างเงี้ยสบายเราก็ย่องไปเรื่อย ตื่นแล้ว มาแล้ว นี่แหละครับวิธีการหาม้า ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงติชมกันได้ นี่แหละม้าอยู่ข้างหน้าเราแล้วเห็นไหมล่ะอยู่แล้วนี่ข้างหน้าม้าเราอยู่ข้างหน้า โอเค ลองไปใช้กันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในการล่าสัตว์ บ๊ายบาย